ผมจะพาทุกคนนะครับมาที่งาน Torch Relay SEA Games Thailand สองพันยี่สิบห้า นะครับซึ่งประเทศไทยเนี่ยนะครับจะเป็นเจ้าภาพ SEA Games ครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งที่ สามสิบสาม แล้วด้วยนะครับเขาลงทุนไปเท่าไหร่รู้ไหมที่เป็นสปอนเซอร์ร้อยล้านครับ เยอะสุดกี่ point นะฮะ นี่แหละแสนบาทพี่ไม่มีแต่แสนดีพี่มีให้รบกวนจับไข่ให้ผมหน่อยแล้วก็เปิดไข่ให้ผมหน่อยนะฮะจะแตกที่ผมไหม หนึ่งแสน point เหรอครับ
ถือคบเพลิงอย่างหนักเขาบอกว่าเป็นกิโลเลยนะครับแต่ไม่เป็นไรกำลังแขนพี่เยอะอยู่แล้ว Come on let's go ยูฮู
A Better You สารพัดเรื่องน่ารู้เพื่อเป็นคุณที่ดีกว่า
โซ เฮ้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 นี่คือ A Better You นะครับสารพัดเรื่องน่ารู้เพื่อเป็นคุณที่ดีกว่าเป็นไงวันนี้มาแบบสดใสสดชื่นในยามเช้าเป็นไงคุณผู้ชม
ดูฟิตนะ
อ่ะวันนี้ฟิตแน่นอนนะเพราะวันนี้เนี่ยผมเนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งคนนะในประวัติศาสตร์ไทยเลยนะเพราะว่าวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับมาที่งาน Torch Relay SEA Games Thailand สองพันยี่สิบห้า นะครับซึ่งประเทศไทยเนี่ยนะครับจะเป็นเจ้าภาพ SEA Games ครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งที่ สามสิบสาม แล้วด้วยนะครับจะจัดขึ้นนะครับในวันที่ เก้า ธันวาคมนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับซึ่งไทยเนี่ยก็เป็นเจ้าภาพครั้งที่เท่าไหร่แล้วรู้ไหมครั้งที่ เจ็ด แล้วด้วยนะครับถือว่าโอ้โหเป็นเกียรติมากๆของผมเลยนะครับในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าด้านหลังเนี่ยเขาจะมีกิจกรรมอะไรเกิดขึ้นบ้างและที่สำคัญนะครับวันนี้เนี่ยอภิสิทธิ์สุดๆเพราะอะไรรู้ไหมฮะนี่ดูโลโก้นี่เครือเจริญโภคภัณฑ์หรือว่า ซี พี ของเรานะครับซึ่งเป็นสปอนเซอร์หลักคุณไปดูป้ายด้านหลังมีหมดเลยนะครับเขาลงทุนไปเท่าไหร่รู้ไหมที่เป็นสปอนเซอร์ร้อยล้านครับ เขาจะปล่อยตัวเชิญคบเพลิงนะครับทั่วกรุงเทพเลยนะครับวิ่งทั้งหมดเนี่ยเจ็ดสิบสามไม้ด้วยกันนะครับแต่วันนี้มีพิเศษด้วยใช่ไหมเราจะไปพูดคุยกับตัวแทนที่ถือคบเพลิงหนึ่งท่านเป็นตัวแทนนักกีฬาของ ซี พี ด้วยจะเป็นใครเดี๋ยวรอดูครับไปไปดูบูธกิจกรรมด้านในมีเยอะแยะมากมายก็วันนี้นะครับในส่วนที่เราตื่นมาในตอนอ่าตีห้าครึ่งเรามาถึงนี่หกโมงเราก็ยังไม่ได้กินอะไรเลยเราก็จะมาหาของกินในเครือ ซี พี ที่เขาเป็นสปอนเซอร์หลักให้กับเรานะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าอันนี้เป็นบูธอะไรบ้างนี่คือ ซี พี Group นะฮะทั้งหมดนะครับอยู่ตรงนี้นะครับมีของทานไหมครับพี่ตรงนี้ หมายถึงหมายถึงพี่นะครับมีให้ผมทานสักหน่อยไหมนี่นะฮะ ยังไม่ทันเริ่มวิ่งก็มีของกินเต็มตัวกันไปหมดแล้วนะครับโอเคนี่ไง ซี พี เราเจอแล้วบูธ ซี พี เราผลิตภัณฑ์ของพี่มีอะไรบ้างครับ
อันนี้เป็นไก่กระเทียมครับ แล้วก็หมูอบครับ
ครับ เป็นเมนูคลีนอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับผม
อ่านี่ของ ซี พี นะครับเขาเอามาดูแลนักกีฬาต่างๆนะครับแล้วคนที่มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยนะครับเนี่ยเหมือนรู้คิวเลยอะแบบเข้ามาพอดีเป๊ะเลยอันนี้คืออะไรคะน้องหมูชีวานี่มีโอเมก้าทรีด้วยนะครับนี่ตรงนี้นะครับใครที่มางานในครั้งนี้เนี่ยรับรองอิ่มท้องแน่นอนเพราะว่า ซี พี เขาดูแลเป็นอย่างดีขอบคุณมากๆนะครับไม่คิดตังค์ใช่ไหมฮะเอามาบริการเลยนะฮะเอาจริงเราเก็บไปก่อนแต่ว่าต้องทำงานไปด้วยนะฮะแล้วก็ต้องถ่ายไปด้วยเพราะฉะนั้นฝากทีมงานไปก่อนนะครับ สะดวกสบายมากเหมาะกับยามเช้าแบบนี้นะครับขอบคุณนะครับเอาเอาไปเรื่อยๆทีมงานเรา มีบริการชาร์จแบต station หกโมงเช้าเนี่ยใครแบตจะหมดเนี่ยหรือลืมชาร์จเมื่อคืนสามารถที่จะมาชาร์จได้ เซเว่นอีเลฟเว่น โอ้โหครบอันนี้คือ
แจกลิฟต์ค่ะ
ขายใช่ไหม
ขายให้พี่พี่คนเดียวเลยค่ะ
จะแจกไหมฮะ
แจกให้
จริงปะเนี่ยโอ้ขอบคุณนะครับยังไม่ได้กินใช่ไหมล่ะเอากลับไปเอากลับไปเอากลับไปเออพูดคุยหน่อยวันนี้บูธของเรา เซเว่นอีเลฟเว่น เรามาตั้งวันนี้เนี่ยเป็นไงบ้างบรรยากาศของเราในวันนี้
บอกว่ามาแต่เช้าเลยครับพี่คนเยอะมากวันนี้
คนเยอะมาตั้งแต่กี่โมงครับ
ผมมาตั้งแต่ตีสามครึ่งได้พี่
ตีสามครึ่งเอาเรามาตั้งแต่กี่โมง
มาตั้งแต่ตีสามครึ่งเหมือนกันค่ะใช่ค่ะมาจากบูธเปิดงานนะคะ
อ๋อมาพร้อมกันอ๋อมาด้วยกัน ถามหน่อยว่าครั้งนี้เนี่ยที่ไทยเป็นเจ้าภาพเนี่ยความรู้สึกเราเป็นไงบ้างในฐานะที่เราเป็นหนึ่งในแบบว่าทีมงานของ เซเว่นอีเลฟเว่น หรือว่า ซี พี
รู้สึกดีใจมากครับที่ว่าประเทศไทยของเราได้เป็นเจ้าภาพ แล้วก็ทาง ซี พี ก็อยากสนับสนุนนักกีฬาไทยทุกคนนะฮะ
ครับอ่ะฝั่งนี้บ้างนะครับเป็นไงบ้าง
ก็รู้สึกยินดีมากค่ะ เพราะว่าเซเว่นอีเลฟเว่นก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของตรงนี้ ที่ได้มาทำกิจกรรมให้กับพี่ๆทุกคนนะคะ แล้วก็ได้แจกของแจกนมให้ทุกคนอิ่มเอมกันค่ะ
อ่านะครับวันนี้นะครับทาง เซเว่นอีเลฟเว่น เนี่ยก็มีบริการอาหารขนมให้ตลอดเลยนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณนะครับนี่นะครับมี True Money ด้วยนะครับบริการสำหรับใครที่แบบว่ามันไม่ต้องใช้เงินสดนะฮะก็มี True Money ด้วยนะครับ
มีแอป Amaze ไหม
อเมซไง
Amaze Super App มีหรือเปล่าคะ
อเมซไงแกต้องมีแล้ว
ต้องมีนะ
อ่า
โชว์แอป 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 รับขนมฟรีเลยค่ะวันนี้ใช่
โชว์แอปเหรอฮะ
ต้องโชว์แอปก่อน ไม่ใช่จ้า
นั่นแอปแบลอะ
แอปในโทรศัพท์เนาะ
อ๋อครับผมมา
รับขนมฟรี รับของฟรีค่ะ แล้วก็ล้วงได้หนึ่งไข่
ขอบคุณครับ ล้วง
ล้วงไข่หนึ่ง
ไข่ของตัวเองหรือว่าไข่คนอื่น
ไข่นี้จ้า อันนี้เนาะ
อ๋อโอเค
มีทั้งหมด
เยอะสุดกี่ point นะฮะ หนึ่งแสน point เหรอคะมีใครแตกไปบ้างยัง นี่แหละแสนบาทพี่ไม่มีแต่แสนดีพี่มีให้รบกวนจับไข่ให้ผมหน่อยแล้วก็เปิดไข่ให้ผมหน่อยนะฮะจะแตกที่ผมไหม หนึ่งแสน point เหรอคะ
ห้าร้อย point ค่ะ
ถุงกิ่งมากเลยเขาได้กันโอ้โหเป็นหลายหมื่นห้าร้อย point ได้อะไรคะ
ห้าบาทเข้าไปในแอปให้เลย
ถ้าจะไปใช้ point ไปช็อปในแอปได้เลยค่ะ
เข้าในนี้เลย
ใช
อ่่า ปั๊บขึ้นครับมันก็จะขึ้นไปเอาละครับตอนนี้ก็แลกของเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ Amaze เนี่ยเข้ามาจัดบูธในวันนี้ซึ่งแน่นอนว่าทาง
เยอะมาก
ซี พี ของเราเนี่ยเป็นสปอนเซอร์หลักนะยิ่งใหญ่เลยงานในครั้งนี้รู้สึกไงบ้างครับ
ค่ะ ตื่นเต้นมากแล้วก็คึกคักมากค่ะงานวันนี้ก็มีแจกของเยอะมากทั้งขนมทั้งพัดของเยอะแยะมากมาย ทีมงานก็เต็มที่ค่ะ
แล้วตะกี้โหคนมาเนี่ยบูธนี้เต็มนะบูธบูธนี้เต็มตั้งแต่บูธแรกเลยนะ
เต็มทะลักเลย อันนี้คือมาเติมขนมนะ ขนมหมดไปแล้วสามรอบ
พูดถึงแอป Amaze ของเราหน่อย
ค่ะ
ความสะดวกสบายของแอป Amaze ของเราสามารถที่จะฝากได้เลย
แอป Amaze ค่ะ เป็นแอปช้อปปิ้งในเครือ ซี พี นะคะ ก็สามารถสั่งเซเว่นโลตัสแล้วก็สินค้าแบรนด์ดังได้ค่ะ มีโค้ดพิเศษสำหรับ SEA Games เลยก็คือแค่พิมพ์ เอ เอ็ม แซด แล้วก็ ซี ยี่สิบ ก็คือฟรีลดลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ทุกชิ้นเลยค่ะ
โอ้นี่คือแจกโค้ดออกรายการเราได้เลยนะเพราะฉะนั้นนะครับอย่าลืมนะครับสนับสนุนกันเยอะๆนะครับสำหรับแอป
ใช่
Amaze ด้วยนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไปเดี๋ยวเราไปเตรียมตัวดีกว่าเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนเขาจะปล่อยตัวละ หลายคนนะครับอยากจะทราบนะครับว่า ซี พี นะครับมาเป็นสปอนเซอร์หลักอย่างเป็นทางการให้กับ SEA Games ในครั้งนี้ได้ยังไงนะครับ ตอนนี้นะครับผมมาถามผู้รู้แล้วครับดรยุทธสวัสดี
สวัสดีครับคุณปอยสวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกดรยุทธนะครับ
ได้เลยครับ
อยากทราบครับดรว่าทำไม ซี พี ถึงมาเป็นสปอนเซอร์หลักของ SEA Games ครั้งที่สามสิบสามได้ไงครับ
จริงๆ ก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่เครือ ซี พี มาร่วมกับการกีฬาเรื่องของ SEA Games นะครับที่ผ่านมาแล้วก็สนับสนุนอาหารเวลานักกีฬาไทยเนี่ยไปแข่งต่างประเทศเนี่ยได้กินอาหารไทยก็อบอุ่นมีพลัง แต่ปีนี้เราเป็นเจ้าภาพ เพราะฉะนั้นเนี่ยเครือเนี่ยแล้วก็ผนึกกำลังบริษัทในเครือเนี่ยทุ่มกว่าร้อยล้านเลยมาช่วยสนับสนุน SEA Games ที่เราเป็นเจ้าบ้านในปีนี้
แล้ว ซี พี เนี่ยทำอะไรบ้างสำหรับในนอกจากมีอาหารให้แล้วนักกีฬาต่างๆด้วยอยากสนับสนุนอะไรบ้างครับ
ปีนี้พิเศษนิดนึงเป็น Green SEA Games แล้วก็พยายามจะทำเรื่องของการเก็บขยะทำเรื่องของการ Zero Food Waste คืออาหารที่เราไปสนับสนุนเนี่ยเราก็พยายามจะเก็บทุกอย่างให้หมดไม่ให้เป็นขยะ นอกจากนี้เนี่ยเราก็มีพนักงาน ซี พี อาสามาร่วมกันด้วยแล้วก็มีเรื่องของการสื่อสาร
ครับ
แล้วก็แมคโครโลตัสก็เข้ามาผนึกกำลังพวกของเขิงของที่ระลึกอะไรพวกนี้ก็หาซื้อได้แมคโครโลตัสเซเว่นมากันครบทุก บี ยู เลย
ครับก็คือเต็มระบบเลย
เต็มระบบปีนี้
อย่างงานในวันนี้เนี่ยโอ้โหก็คือมี ซี พี เนี่ยมีทุกอย่างทุกกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นระบบโทรศัพท์เครือข่ายมือถือหรือว่าจะเป็นอาหารเองก็ตามหรือว่าเป็นแอปพลิเคชันต่าง
ๆใช่ขนมาทั้งบริษัทเลยแล้วก็วันนี้ผู้บริหารเลยพนักงานมาวิ่งกันหมดฮะวันนี้
มาวิ่งกันด้วยนะฮะ
เขาแบ่งวันนี้วิ่งถือคบเพลิงไปจุดๆก็เราอยู่แทบทุกจุดเลยฮะตอนนี้
ทั้งหมด เจ็ดสิบสาม จุด เจ็ดสิบสาม มือ
อาจจะไม่ถึงขนาด
อ๋อไม่ครบทั้งหมดนะฮะ
แต่เยอะแต่เยอะ
กระจายกระจายไปเรื่อยๆนะฮะ
กระจายมา
สุดท้ายนี้ให้ดรยุทธฝากอะไรนะครับสำหรับประชาชนชาวไทยและก็นักกีฬาในการเชียร์ซีเกมครั้งที่สามสิบสามในครั้งนี้
ก็แน่นอนนะครับพระเอกของงานนี้ก็คือนักกีฬาไทยก็อยากเชิญชวนคนไทยทั้งหมดเนี่ยมาร่วมกันเชียร์นักกีฬาไทยให้เป็นเจ้าเหรียญทอง ซึ่งมีลุ้นมากๆในปีนี้นะครับแล้วก็เครือเองให้คำมั่นสัญญาว่าเราจะสนับสนุนซีเกมแล้วก็สนับสนุนนักกีฬาในทุกมิติเลยครับ
ยังไงวันนี้ขอบคุณดรยุทธมากๆนะครับขอบคุณนะครับ
สวัสดีครับ
อย่าลืมเชียร์กันเยอะๆนะครับ
เดี๋ยวเราจะเจอกับใครคะดรเล่าให้ฟัง
เราเดี๋ยวเราจะเจอพี่บัวขาวนะครับซึ่งจะเป็นตัวแทนของทางเรานะครับในการถือคบเพลิงจากจุดนี้ไปอีกจุดหนึ่งครับ
ทราบว่าดรเองก็เป็นคนที่วิ่ง
ครับ
มากปกติวิ่งยังไง
ปกติผมก็จะวิ่งทุกเช้านะครับก็ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงหรือประมาณ สิบสอง กิโล ส่วนวันนี้ก็เราก็จะวิ่งไม้ผลัดที่ สี่ ไปที่ ห้า นะครับระยะทาง แปดร้อย เมตรนะครับแต่มันก็ไม่ง่ายครับมันมีทางชันด้วยนะครับจริงๆถ้าเป็นไปได้ผมอยากจะวิ่งทั้ง เจ็ดสิบสาม ผลัดเลย แต่ก็ไม่เป็นไรครับเอาแค่นี้ก่อน
ปกติวิ่ง pace อะไรคะ
ปกติก็จะวิ่งประมาณ pace ห้า ต้นๆ วันนี้เราจะวิ่งกัน pace สิบ เพราะว่าเราต้องค่อยๆไปกับคบเพลิงครับ
โอเคโอเคขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวพวกเราจะรอติดตามว่า
ได้ครับ
step ดรจะเป็นยังไง
ครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้สามสาวมาทำอะไรที่นี่เล่าให้ฟังเลยค่ะ
มาส่งแรงใจแล้วก็ร่วมขบวนวิ่งนะคะ ไปในนามใช่
ค่ะ
พวกเรานะคะก็อยู่ตรงจุดหน้าโคเวนะคะ เป็นหมายที่สี่ค่ะ พวกเรามาทั้งหมด สาม คนค่ะ แต่ว่าทีมจริง ๆ มีทั้งหมดกี่คน
ห้าสิบ คนค่ะ
อุ้ยวันนี้ดีใจมากเพราะได้ประกบพี่บัวขาวค่ะ
รู้สึกตื่นเต้นมากค่ะ นอนไม่หลับเลย แอบบอกพี่บัวขาวว่าวิ่งช้านิดนึงนะคะ รอทีมด้วยค่ะ
หันมามองพวกหนูบ้างอะไรอย่างเงี้ยในฐานะที่ไทยเป็นเจ้าภาพปีนี้นะคะ ก็อยากจะขอเชิญชวนทุกคนมาร่วมส่งแรงใจแรงเชียร์ให้นักกีฬาทุกท่านในการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งนี้ค่ะ
ค่ะเราพวกเราอยากเป็นอีกหนึ่งเสียงนะคะ โดยการให้กำลังใจผู้เข้าแข่งขันทุกคนค่ะ
ไม่ว่าผลจะแพ้หรือชนะ พวกคุณคือฮีโร่ของเราเสมอค่ะ
เย้
ครับตอนนี้นะครับจะเป็นพิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะครับโดยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาโดยการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับได้รับพระราชทานไฟพระฤกษ์เพื่อเชิญไปจุดในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม โดยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนะครับการกีฬาแห่งประเทศไทยจึงกำหนดให้มีการจัดกิจกรรมเฉลิมฉลองวิ่งคบเพลิงไฟพระฤกษ์เพื่อให้หน่วยงานทุกภาคส่วนและประชาชนทั่วไปนะครับได้มีส่วนร่วมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในวันนี้นะครับพร้อมกันทั้งสี่จังหวัดได้แก่กรุงเทพมหานครจังหวัดชลบุรีสงขลาและนครราชสีมาครับ Five four three two one เอาละฮะตอนนี้นะครับกำลังเริ่มวิ่งแล้วนะครับเริ่มออกจากจุดสตาร์ทนะครับคบเพลิงนะครับกำลังออกแล้วนะครับในเวลา แปดนาฬิกาเก้านาทีนะครับซึ่งตอนนี้นะครับผู้ว่าชัชชาตินะครับนำไปแล้วนะครับถือคบเพลิงแรกไปนะครับซึ่งเราก็จะวิ่งนะครับผ่านทั้งหมดนะครับทั่วกรุงเทพเลยผ่านไม่ว่าจะเป็นราชมังคลาพระรามเก้าไปถนนศรีอยุธยานะครับวนไปสาทรวนไปวงเวียนใหญ่นะครับกลับมาลาดพร้าวนะครับและสุดท้ายก็มาจบที่นี่นะครับในช่วงเวลาเย็นๆนั่นเองนะครับก็อย่าลืมติดตามนะครับและที่สำคัญนะครับในครั้งนี้นะครับมีนักกีฬาของทาง ซี พี นะครับมาเป็นไม้ที่สี่ด้วยซึ่งคือพี่บัวขาวนั่นเองนะครับยังไงเนี่ยฝากให้กำลังใจกันด้วยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ A Better You ทุกคนนะครับ วันนี้บัวขาวนะครับก็ได้เตรียมตัวนะครับเพื่อที่จะไม่วิ่งเป็นตัวแทนทุกๆ คนนะครับเป็นตัวแทนมาวิ่งคบเพลิงในครั้งนี้นะครับก็จริงๆแล้วพี่บัวขาวจะวิ่งทุกวันแล้วก็ออกกำลังกายทุกวันอยู่แล้วนะครับครั้งนี้บอกว่าให้มาวิ่งนะเข้าทางพี่บัวขาวเลยนะครับแล้วก็เตรียมตัวอย่างสบายๆในวันนี้ถือคบเพลิงอย่างหนักเขาบอกว่าเป็นกิโลเลยนะครับแต่ไม่เป็นไรกำลังแขนพี่เยอะอยู่แล้วไม่ต้องกลัวครับครับ
วิ่งไม้อะไรคะ
ไม้สี่นะครับรอตอนนี้รออยู่ครับไม้สี่แต่ว่าไม้ต้นๆกำลังจะมาอยู่ครับรออีกนิดหนึ่งก็จะมาถึงพี่บัวขาวเป็นตัวแทนซีพีอยู่แล้วดูนี่โลโก้เต็มไปหมดเลยข้างหลังโอเคครับยังไงก็คนไทยแล้วก็พี่น้องแล้วว่าน้องๆนะครับเป็นแฟนคลับพี่บัวขาวครับรอชมทางช่องทีวีอยู่ก็ยังไงก็อย่าลืมให้กำลังใจโบกไม้โบกมือแล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจในการจะเป็นเจ้าภาพซีเกมในครั้งนี้ทุกคนร่วมพลังกันครับ Come on let's go ยูฮู
แล้วก็อย่าลืมนะครับสำหรับกีฬาซีเกมนะครับครั้งที่ สามสิบสาม นะครับซึ่งตอนนี้นะครับประเทศไทยนะครับเป็นเจ้าภาพนะครับเชียร์กันได้นะครับตั้งแต่วันที่ เก้า ธันวาคม จนถึงวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนี้ได้เลยกันนะครับเอาละครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือ A Better You สารพัดเรื่องน่ารู้เพื่อเป็นคุณที่ดีกว่า ตอนนี้ผมขอไปวิ่งร่วมขบวนครับท้ายขบวนแล้วครับไปแล้วครับ
สักประมาณนาทีฮะจะเริ่ม fun run
ยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลทุกท่านด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมติดต่อทีมงานกลับมาเพื่อยืนยันสิทธิ์ที่อีเมล วี อาร์ ซี พี ภายใน สามสิบ วันหลังประกาศผลกันด้วยนะคะ ก่อนจบมีแจกการเป็นเจ้าภาพซีเกมในครั้งนี้ อยากจะให้กำลังใจนักกีฬาไทยอย่างไร พิมพ์คอมเมนต์ใต้โพสต์นี้และติด แฮชแท็ก ซี พี ร้อยเรียงความดี เหตุผลใครโดนใจทีมงานรับไปเลยค่ะ โลตัส gift card มูลค่า ห้าร้อย บาท สี่ รางวัล ย้ำไว้คอมเมนต์ใต้คลิปเต็มของ episode นี้บน YouTube วี อาร์ ซี พี เท่านั้น และเราจะประกาศรายชื่อผู้ที่ได้รับรางวัลในท้ายของ episode ถัดไป มาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ